สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดี
ับ
ะ
พบกับพวกเราในรายการ
ครับ
มายาไอดอล
มายาไอดอลพี่ชายแฮกครับ
บิวลาลิชัดค่ะ
โอ้โห และวันนี้นะครับเรามีกลุ่ม brand ambassador นะครับจากสยามอินเตอร์เนชั่นแนลด้วยแต่เขาจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวค่อยมาทำความรู้จักกันนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ
เห็นน้องมีมงในอดีตคุณก็เคยมีมงนี่
ใช่ อดีตเคยมีม
ตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไรมา
ง อ่าตอนแรกเป็นมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันสิบแปด
อ่า
ค่ะแล้วก็ประกวดระดับประเทศ
อ่า
แล้วก็ได้ตำแหน่งรองอันดับสามไทยแลนด์เนาะมิสแกรนด์ปี
อ่า
สองพันสิบแปดอ่าแล้วก็ไปได้ตำแหน่งที่เอกวาดอร์ด้วย
อ่า
ก็คือโดนพี่ณวัฒน์ส่งไปที่อินเตอร์
อ่า โอ้โหนี่ก็อินเตอร์
ใช่มิสยูไนเต็ดคอนติเนนต์ใช่
ชื่อเวทีอะไรนะ
มิสยูไนเต็ดคอนติเนนต์ค่ะ
อ่า
ก็ไปประกวดทางฝั่งลาติน
อ่าแต่วันนี้ของเราก็ไม่ธรรมดานะ
อ่า ไม่ธรรมดา
สยามอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ มีทั้งหนุ่มหล่อหนึ่งหนุ่มแล้วก็สามสาวสวย
ถูกต้อง
คนแรกเลยครับ แนะนำตัวเลยครับลูก
แนะนำตัวก่อนพี่เอ็มเจ
ชื่อ
ชื่อ เอ็ม เจครับ
อ่า
ตำแหน่งอะไรครับ Brand Ambassador อะไรอะไรรู้ได้ไหมจำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้
สยามอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ ได้รับตำแหน่งนี้
ตื่นเต้นครับ
อ่า
อ่า เวทีนี้ต้องไปทำอะไรยังไงที่ไหนบ้างทำกิจกรรมอะไรบ้างยัง
เออ
เอ่อ
เยอะทำเยอะจนนึก
ไปต่าง
ทำ
ไม่ออก
ประเทศด้วยใช่ไหมลูก
เยอะ
เตรียมตัวอ่ะคนต่อไปคนต่อไปแนะนำตัวเลยลูก
อ่ะเตรียมตัว
สวัสดีค่ะหนูชื่อหญิงไพศาลพงศ์ขอแสน้องอันดาค่ะ
เอ
อ่าน้องอันดา
อน้องดัดดีใจไหมครับได้ตำแหน่งนี้ ดีใจใส่มงกุฎแล้วสวยไหมสวยอ่ะฝั่งนี้ดีกว่าสาวสวยของเรามองกล้องเลยลูกแนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อซัมเมอร์ทิพวรรณสุริสารนะคะ ก็ตอนนี้เป็น Ambassador ของ Siam International ค่ะ
นะครับน้องซัมเมอร์เนาะครับสวยนะ
ค่ะ
สวยมาก
อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกับน้องซัมเมอร์คิดว่าคงน่าจะเป็นตัวแทนที่พูดจากับเราได้มากที่สุดตรงนี้เลย
พอเด็กโตเด็กโต
อ่ะ What's your name?
นี่ชื่อคิมเบอร์รี่ค่ะ
อ่า
อ้าวอยู่คือชิมเมรี่ค่ะ
อินเตอร์ด้วยเนาะนะน้องคิมเบอร์รี่เอาอย่างนี้ดีกว่าถามน้องซัมเมอร์ตำแหน่งที่ได้มาเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างครับลูก
อืม
ก็ต้องทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมค่ะ แล้วก็มี
ค่ะ
อืม
ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
อืม
อืมช่วยเหลือสังคมในที่นี้คือมีอะไรบ้างคะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะก็
อ่าที่ไปทำมาบ้างแล้วอาทิเช่น
ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ
ใช่ไหมทำกิจกรรมไปตามงานต่างๆด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะก็ไปกิจกรรมตามงานต่างๆด้วยค่ะ
อ่าแล้วปกติเนี่ยตอนนี้น้องซัมเมอร์ทำอะไรยังไงอยู่บ้างครับ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ซัมเมอร์ค่ะมีได้ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับทางจีนค่ะ
อ
อ่
ถ่ายถ่ายภาพยนตร์ซี
ืม
า
รีส์ค่ะแล้วก็
อืม
มีภาพยนตร์ที่ถ่ายที่ไทยด้วยค่ะก็มีหงหืลงโอตัปปะค่ะแล้วก็
อ ม อืม อืม
อีกหลากหลายมากมายเลยค่ะ
ฮะ
แล้วก
อืม
็ ทำซิงเกิลเพลงออกมาสองเพลงแล้วค่ะ
เออ
มีซิงเกิลด้วย เป็นนักแสดงด้วย
ใช่
โห ถือว่าหลากหลายมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญคือไปอินเตอร์ด้วยอ่า
ใช่ หลากหลายมากๆใช ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
พี่บิวก็พยายามอยู่ลูก
พยายามได้เท่านี้
แต่ได้แค่ประตูประตูเมืองได้ไปเกาะกำแพงเมืองจีน
ไปเกาะ
ไปเกาะ
ตะกุยตะกายอยู่
อ่ะถามสุดหล่อของเราดีกว่า เอ็ม เจ ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ยังตื่นเต้นอยู่ครับ
สรุปเต้นได้ยัง
เต้นได้ยังวันนี้วันวันนี้มาเต้นโชว์ได้ไหม
เต้นได้ยัง เต้นได้ยัง
เออ
เอ่
ไม่มีเพลงเพลงไม่พร้อมเนาะ
อ โอเค
เออโอเค
เอาไว้รอบหน้า
อ่ะคนสวย อยู่โรงเรียนหนูทำกิจกรรมอะไรบ้างลูก
เต้น
เออเต้นแล้วเพื่อนเพื่อนรู้ไหมว่าหนูเป็นนางงามอ่ะ
เต้น
เพื่อนที่โรงเรียนรู้ไหม
รู
รู้
้
อ่ะให้บิวถามน้องคิมเบอรี่ฉันโยนลูกให้เธอแล้วเดินเดินเดิน
ชิเบอรี่ ให้พี่คนโตเขาถามดีกว่า
เออ
ช่วยช่วย speak หน่อย
เออ
ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่เลยค่ะ
น้องทำกิจกรรมอะไรบ้างลูก Activity you school
School Dance sing a song
วิทยาศาสตร์
Sing a song
sing a song play no
<laughs>
อ่าก็เป็นความน่ารักน่ารัก
you you are beautiful beautiful ไหม beautiful สวยโตขึ้นอยากเป็นนางงามใช่ไหม เออเห็นไหมน้องน่าน้องเป็นเหมือนตุ๊กตาจริงๆนะเอาถามน้องซัมเมอร์ดีกว่าพี่คิดว่าพี่คงคุยซัมเมอร์ได้คนเดียว
แต่ละคน
<laughs> ไม่พูดเล่นแล้วซัมเมอร์มีความรู้สึกยังไงกับเกี่ยวกับวงการประกวดวงการนางงามในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งในความสวยความงามเหมือนกันทุกวันนี้มองมองวงการนางงามเป็นยังไงบ้าง
ได้ ก็ ก็คิดว่าวงการนางงามอะค่ะตอนนี้ก็ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะให้คนได้กล้าออกมาแสดงออกมากๆขึ้นค่ะ
อืม อืม
อันนี้คือการประกวดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะได้ตำแหน่งนี้เราแบบว่าฝึกฝนตัวเองยังไงบ้าง
เออ
ก็เรียนฝึกค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคำถามตอบคำถามหรือว่าการเดินอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากซัมเมอร์เราก็คือเด็กๆทุกคนก็คือประกวดมาเหมือนกันถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหยากนะแต่ว่าแต่ละคนกว่าจะผ่านมาได้จุดนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เชื่อว่าซัมเมอร์ก็เคยผ่านทั้งความสำเร็จและก็ความล้มเหลว
ยาก อืม อืม
เวลาผิดพลาดหรือเรามีความรู้สึกว่าเรามีปัญหาเนี่ยซัมเมอร์แก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยยังไงบ้างเรา
อืม
ซัมเมอร์ก็จะเก็บเอา ความผิดพลาดของเรามาแก้ไขค่ะแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิม
อืม
อ
ค่ะ
อืม
ืม
แล้วคุณบิวล่ะคะ <laughs>
ทุกวันนี้เกาะพี่ชายอะค่ะ
ถามนางนะ
เออโตไปพร้อมกันเออ
เออ อ่ะ วันนี้มามาทำอะไรรู้ยัง ถามเด็กแล้ว
เออ
เออ
มีแฟนยังดีกว่าเออ
มีแล้ว
มีแล้วเห็นไหมถามเรื่องส่วนตัวเขาจะตอบได้กี่คนครับ
เออกี่คนกี่คน ใช่ใช่กี่คนกี่คน
เจ็ดคน
โอ้ยเจ็ดคนเลยเหรอ ถามคุณแม่หรือยังลูก
แล้วเลี้ยงไหวไหมเลี้ยงไหวไหม
คุณแม่ให้กี่คน
เลี้ยงไหว
โอ้ยเลี้ยงไหวด้วย
เลี้ยงไหว ทำไมเจ็ดคนคือเจ็ดวันหรือว่ายังไง
เออ
แล้ว
เออ
แล้วไม่คิดว่าเจ็ดคนเขาจะทะเลาะกันบ้างเหรอ
ไม่ทะเลาะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูน่ารักทุกคน
เพราะว่าอยู่คนละบ้าน
โอ้
อ๋อ นี่คือคุณพ่อใช่ไหมเอาตัวคุณพ่อเป็นตัวอย่างป่ะ <laughs> ยิ้มอ่ะคนสวยคนสวยลูก ยังตื่นเต้นอยู่ไหม ตื่นเต้น แล้วเวลาหนูตื่นเต้นหนูหนูทำยังไงให้หายตื่นเต้นลูก
ยังไง
ฮะ
ยิ้ม
ยิ้ม วันนี้ร้องเพลงให้ฟังได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
รำได้ไหม เดินแบบได้ปะเดินแบบไหนลองขึ้นยืนไหนลองขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนเลยลูกลุกขึ้นยืนเนี่ย
อ่ะไหนเดินแบบให้ดูหน่อย มาเดินแบบให้ดูหน่อยเร็ว
ไหนไหนลุกขึ้นยืนก่อนเร็วไหนลองลุกขึ้นยืนอ่ะ เอ็ม เจ ลุกขึ้นยืนเลยลูกข้างหน้าอ่าทั้งสองคนเอาชวนเพื่อนยืนด้วยชวนเพื่อนยืนยืนให้โชว์ความหล่อนิดนึงไหนลองบอกเพื่อนให้เพื่อนยืนสิลูก
อ่า
บอกยังไง
ก็เขินไปอีกเออเจอผู้หญิงสวยไม่ได้เขิน
เขินอ้าวเขิน อ้าวนาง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 ไม่เป็นไรนี่คือความน่ารักของน้องๆเด็กๆนะครับซึ่งเราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ด้วยประสบการณ์แต่นี่คือดีนะว่ามีผู้ปกครองที่แบบสนับสนุนนะบิวมองน้องๆเป็นยังไงบ้างวันนี้
อืม ถูกต้อง ใช่ คือจริงๆอ่ะก็ ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ทุกท่านที่ส่งส่งเสริมน้องเด็กๆที่แบ่บว่าให้เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาแบบในบุคลิกภาพตั้งแต่เด็กๆเลยอันนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่แบบสามารถแบบโตไปอนาคตแล้วมันได้ใช้ได้จริงๆอะไรเงี้ย่
อืม ใช ใช
และการเป็น ambassador ก็คือเป็นการที่เหมือนแบบเราเป็นตัวอย่างให้กับแบรนด์ด้วยก็คือแบบด้วยความที่แบบเป็นบุคลิกหรืออะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยเขาถึงได้เลือกน้องๆมาแต่จริงๆก็คือน่ารักทุกคนนะคะยันพี่คนโตแล้วก็ยันเด็กเล็กเออ
เออ เออใช่ น่ารักทุกคน อ่าอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครอยากติดตามผลงานของซัมเมอร์สามารถติดตามได้จากช่องทางไหนบ้างลูกบอกเลย็ลูกมองกล้องด้วย
ก ได้ ทางช่องทาง YouTube นะคะก็
อืม
Summer All Day ค่ะ
อืม
อื มนอกจากแบบว่าช่อง YouTube เราก็คือมีติดตามใน ไอ จี Facebook อะไรอย่างงี้
ติดตามในไอ จี Facebook ค่ะ
บอกได้เลยลูกพูดได้เลยเผื่อคนที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้จะได้เข้าไปติดตามพวกหนูลูก็
ก ไอ จี เหรอคะ ก็ Summer ค่ะ แล้วก็จุด ที ดับเบิลยู ค่ะก็จุดสองสามค่ะ
อืม ค่ะแล้วก็มีช่องทางติดต่อทาง
อืม
Ambassador ไหมคะ แบบเพจอะไรแบบ
อ่าทางเพจของทาง Ambassador ค่ะ
มีเพจมีเพจมีเพจนะครับ
อ่าโอเค
เพจสยามอินเตอร์เนชั่นแนลเลยพี่แอบเข้าไปส่องอยู่แล้ว
โอ้เลิศ
เออแล้วเดี๋ยวก็จะมีการมอบรางวัลใหญ่ด้วย
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชิญเธอไปด้วยไปรับรางวัล
ได้ค่ะยินดีมากเลย
เออพิธีกรพิธีกรพิธีกรยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ายอดเยี่ยมเหมาะไหม
ไม่น่าจะเหมาะนะคะถ้าพูดอังกฤษไม่ได้เออ
เออพูดจริงๆไม่คือบางทีด้วย คำถามบางคำถามและบางศัพท์บางอย่างเนี่ยอ่ะ
อ่า
อยากจะฝากอะไรไหมอยากจะพูดอะไรกับกล้องไหมให้พูดหนึ่งประโยคพูดเลย จะพูดว่าอะไรดีลูก ผมรักพ่อรักแม่พูดสิ
ผมหล่อครับ
ผมหล่อครับอ่ะ
ผมหล่อครับ
เออไม่พูดรักพ่อรักแม่นะอ้าว
ผมหล่อครับ
พูดสิหนูสวยค่ะ
สวยค่ะ
เอ่อมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
มองมองกล้องมองกล้องอีกทีก่อนมองกล้องไว้
หนูสวยค่ะ
หนูมองกล้องลูกที่ไฟสีแดงๆลูกพูดเลยลูก
สวยค่ะ
เออ
หนูสวยค่ะ น้องคิมเบอร์รี่พูดได้ไหมลูกหนูสวยค่ะ
speak speak หนูสวย take photo
หนูสวยค่ะเอา photo photo อ่ะ
หนูสวยค่ะ
หนูสวยค่ะ
สวยค่ะ
เอ
อ่าพูดภาษาอังกฤษได้
อ
I'm beautiful อ่ะ I'm beautiful
I'm
อ่าสวยจริงนะอุ้ยเธอมองในกล้องสิน้องเหมือนเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อะแบบ
ใช่น่ารักมาก
น่ารักมาก
นี่เด็กเก้าขวบนะเนี่ย
อ่านะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้น้องซัมเมอร์เป็นตัวแทนนะครับฝากถึงเวทีนี้ด้วยครับเชิญเลยครับลูก
ก็ขอฝากพี่ๆแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้ชมทุกคนเลยนะคะก็ฝากวงการนางงามด้วยนะคะฝากพวกเราด้วย
อืม
<laughs> ไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจนะคะ
อืม ครับผม
ค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามผลงานของน้องซัมเมอร์ได้นะครับอย่างที่น้องบอกไปแล้วว่าทางช่อง YouTube แล้วก็ไอ
ถูกต้อง
จี แล้วก็ Facebook นะครับ
เปิดประสบการณ์ครั้งแรกด้วยโดยการที่ให้ดิฉันมาสัมภาษณ์เด็กๆเออ
จริงเหรอไม่เคยเลยเหรอโอ้ยใช้แฮกตลอดทำงานกับเด็กแต่ก็แบบว่าบางทีก็แอบจี๊ดนะแต่ก็แบบเอ้ยด้วยความเป็นเด็กไงเพราะเราเคยผ่านจุดนี้มาก่อน
หนูไม่เคยสัมภาษณ์เด็กเลย จริง เออ แต่น่ารักน่ารักน่ารักทุกคนค่ะ
น่ารักทุกคนนะครับ ถือว่านี่ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เห็นความสำคัญและให้น้องๆได้มีโอกาสมาแสดงออกตอนเธอเธอตอนเด็กๆเธอเคยทำอย่างนี้ไหม
ใช่ แต่จริงๆแล้วใช่ ทำทำหนูก็ประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเลยก็ถึงได้บอกว่าโชคดีมากที่มีคุณพ่อคุณแม่คอยแบบว่าดันให้เราแบบในทางในสิ่งที่ชอบตอนนี้เขาก็ยังเด็กอยู่เดี๋ยวพอโตไปเขาอาจจะแบบวัน
เออ อืม
by วันอาจจะแบบพรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกอย่างหรือโตไปอาจจะเป็นอีกอย่างแต่การที่เราแบบมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรแบบเนี้ยมันถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
เนี่ย ใช่ ใช่ครับนะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณครับไหนขอบคุณแล้วขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั
ั
บ
บ
อืมสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แล้ว อ่า ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายกล้องเร็ว
บ๊ายบายเร็วๆนะ